ตอนที่ 3 ตอกเสาเข็มต้องดูอะไรบ้าง The Preimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับบ้านหลังนี้นะครับมาถึงขั้นตอนงานตอกเสาเข็มแล้วใครยังไม่ได้ดูตอนอื่นๆนะครับไปที่ช่องของผมชื่อเพลิสบ้านบึงรีหนองไข่น้ำ1/68นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับงานตอกเสาเข็มนะครับเมื่อเราตีผังแล้วเนาะปักหมุดเรียบร้อยนะครับเราก็เริ่มใช้ปั้นจันตอกเสาเข็มแบบนี้นะครับขนาดของเสาเข็มเนี่ยก็เป็นไปตามแบบนะครับอย่างที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ยเข็มนะครับขนาด22 คูณ 22 เซนติเมตรมีความลึกนะครับ6 เมตรนะครับทางทีมงานปั้นจันเนี่ยทำการนะครับใช้เหล็กปักนะครับถ้าคุณดูนะในแนวแกน x แกน y หรือว่าแนวตั้งแนวนอนนะครับมีการ จัดระดับนะครับในส่วนของระยะห่างนะครับจากไม้ที่เขาขีดเอาไว้เนาะ จัดไว้ให้เรียบร้อยครับว่า ให้มันห่างในแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยเท่าไหร่ซึ่งจะทำให้เกิดการเยื้องศูนย์เนี่ยน้อยมากๆนะครับเพราะทีมงานเนี่ยทำงานกับผมมานะครับก็ถือว่าความผิดพลาดน้อยมากๆนะครับสำหรับทีมงานนี้นะครับต่อมานะครับเวลาเราตอกเสาเข็มนะครับส่วนใหญ่นะครับเขาก็ต้องให้ถึงระยะนะครับ10 ครั้งสุดท้ายหรือว่าเรียกว่าโบเขาหรือ last ten blow เนาะโอเคอันนี้ระวังอย่างหนึ่งนะครับประเภทแบบว่า สัตว์แต่จะตอกเนี่ยคือตอกลูกเดียวเลยเนี่ยผมจะบอกงี้นะครับถ้าเข็มแตกเข็มร้าวเนี่ยครับอันนี้จะแก้ปัญหายากมากนะครับเพราะเข็มเราสั่งมาพอดีนะครับอันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยมากแบบนี้ที่ถ้าเราเคยดูคราวนี้มาดูในส่วนของเข็มที่ว่ามันตอกไม่สุดยังไม่ถึง last ten blow ดีกว่าแต่ว่า บังเอิญ มันเสมอดินไปแล้วอย่างจุดนี้นะครับ มีประมาณ6จุดนะครับซึ่งเราใช้ตัวนี้เลยครับนั่นก็คือตัวเหล็กส่งนะครับตัวเนี้ยนะครับ สวมไปที่เสาเข็มนะครับแล้วก็ตอกจนกว่าจะได้ last ten blow นะครับ last ten blow นะครับเช็คกันประมาณไหนก็คือ10ครั้งสุดท้ายนั่นแหละนะครับพอตอกไปแล้วเนี่ยครับมันจะตอกไม่ลงละ เขาเนี่ย ทีมงานจะเริ่มการขีดเวลาครับเส้นแรกจากนั้นตอกไปอีก10ครั้งนะครับตอกไปอีก10ครั้งแล้วขีดทั้งครั้งที่10เนี่ยครับเขาก็จะวัดนะครับว่าได้กี่เซนซึ่งอันนี้ก็จบ2เซนนะครับโดยประมาณนะครับทั้ง6จุดเลยนะครับแบบนี้นะครับงานก็จะได้มาตรฐานเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องขุดหลุมเสาลงไปอีก1เมตรอยู่ดีซึ่งพื้นที่ตรงนี้เขามีการถมดินขึ้นมาเนี่ยประมาณ2เมตรกว่าๆเลยนะครับก็คือดินถมใหม่นั่นเองดินถมใหม่ผมต้องบอกก่อนว่า10ปีก็นับเป็นดินถมใหม่นะดินเดิมส่วนดินเดิมนะครับดินดานส่วนดินดานนะครับแยกแยะกันประมาณนี้นะครับถ้าคุณ ดินถมใหม่เนี่ย10ปีถม2เมตรยังไงก็ตอกเสาเข็มครับประมาณนี้สวัสดีครับ